Did you know ไขปริศนาหน้าเลน สวัสดีทุกคน เราคงได้รู้เรื่องราวของเจ้าเหี้ยกันไปบ้างแล้ว แต่หลายคนก็ยังสงสัยว่าบางครั้งเราเห็นเหี้ยหรือตัวเงินตัวทอง เดินหรือนอนนิ่งๆอยู่บนบกมากกว่าอยู่ในน้ำซะอีก เป็นเพราะอะไรกันนะ วันนี้เราตามไปไขปริศนาเรื่องนี้กันเลย
สวัสดีครับพี่กิตเองนะครับผมสำหรับคำถามที่ถามกันเข้ามาว่าเมื่อเราเข้าไปเดินเที่ยวในป่าชายเลนนะครับเรามักจะเห็นเหี้ยหรือตัวเงินตัวทองนะครับเดินหรือนอนนิ่งๆอยู่บนบกมากกว่าอยู่ในน้ำนะครับที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเหี้ยหรือตัวเงินตัวทองเนี่ยเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับดังนั้นอุณหภูมิในร่างกายจะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิของสภาพแวดล้อมนะครับมันจึงใช้อุณหภูมิของสภาวะแวดล้อมเนี่ยไปช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกายนะครับโดยไปอาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมดังนั้นมันจึงออกตากแดดในตอนเช้าในช่วงที่อากาศเย็นนะครับหรือเมื่อกินอาหารเสร็จนะครับเพื่อให้อุณหภูมิในตัวสูงขึ้นนะครับช่วยส่งเสริมระบบการย่อยอาหารนะครับและเมื่ออากาศร้อนเกินไปนะครับผมมันจะเข้าไปหลบในที่อากาศเย็นนะครับเช่นลงว่ายน้ำนะครับหลบในที่ร่มหรืออยู่ในโพรงนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นเหี้ยหรือตัวเงินตัวทองเนี่ยนอนนิ่งๆเพื่ออาบแดดในช่วงเวลาที่อากาศครึ้มๆนั่นเองนะครับ
อ๋อ ที่เราเห็นตัวเงินตัวทอง นอนอาบแดดนิ่งๆอยู่บนบก ก็เพราะเป็นการช่วยเพิ่มอุณหภูมิในตัวของมันให้สูงขึ้นนั่นเอง เพื่อที่จะช่วยในกระบวนของการย่อยอาหารที่พวกมันกินเข้าไปไงล่ะ หากทุกคนมีอะไรสงสัยเพิ่มเติม ก็ส่งคำถามมาได้ที่ Facebook ของศูนย์สิรินาถราชินีได้เลยนะ แล้วเราจะมาร่วมไขปริศนากับรายการ Did You Know ไขปริศนาหน้าเลน สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า ไปก่อนนะ